มันมีไข่หวานตัวหนึ่งกับบุญหลงตัวหนึ่ง
ครับ
คือไข่หวานเนี่ยเป็นช้างที่ ที่มาจากจังหวัดตากแล้วเหมือนแม่เขาไม่เลี้ยงอ่ะ
อ่า
ยังไงก็ไม่เลี้ยง
อือหือ
ครับ
กะเหรี่ยงเขาก็เลย ให้เรามาเลือกหาคู่ที่นี่หาแม่รับที่นี่
ครับ
อืม
ปรากฏว่าเราเลือกอยู่สามสี่เชือก แม่มันไม่รับนะครับถึงเคยมีลูกแล้วเลี้ยงลูกแล้วมารับตัวพุ่มพวง
อ่า
ก็คือสรุปไม่ได้ว่า ทฤษฎีว่าเอ้ยแม่รับจะต้องเจอลูกช้างจะต้องเลี้ยงตลอดทุกเชือกไม่ใช่เหมือนเราอะเรารักเด็กคนนี้เราไม่รักเด็กคนนั้นอะไรเงี้ยฮะ
ครับ อ่า
ก็มีการเลือกเหมือนกันนะครับ
อืมนี่แหละเนี่ย เอฟ ซี หลายคนบอกว่าภาวนาให้ ให้ไม่รู้ว่าคุณแม่เขาชื่อแม่อะไรคะที่ที่ที่
ยังไม่ทราบยังไม่ทราบอะไรเลยเพิ่งเพิ่งไลน์กันเมื่อคืนแล้วก็ยังไม่ได้คุยอะไรเป็นเรื่องเป็นราว
ที่ยังไม่ทราบชื่อแม่ อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะแต่หลายคนก็ให้กำลังใจว่าเออขอให้ขอให้แม่เขารับน้อง
อ่าให้กำลังใจ เดี๋ยวเดี๋ยวรอทางทางคุณหมอทางนั้นเขายืนยันเป็นทางการอีกทีดีกว่าเดี๋ยวผมไปพูดก่อนเดี๋ยวมันไม่ไม่ไม่ใช่แล้วมันจะไม่ดีฮะ
อืม อ่า อ่า
เดี๋ยวรอ confirm
อืม
มาลุ้นกันเนาะ
อีกทีหนึ่ง
ใช่
บนบาน
ครับ
ใช่
ศาลกล่าวกันเต็มที่เลยนะคะ
แต่จริงๆทั้งหลายทั้งปวงถ้าถ้าถ้าเขามีแม่เนี่ยจะจะดีมากเลยในในส่วนจิตใจเขาด้วยเนาะคุณหมอเนาะผมว่า
ใช่ ใช่อะ คือแม่ช้างอาจจะเลี้ยงลูกช้างได้ดีกว่าคนเลี้ยงแน่นอน
อืมอืมอืม
ครับ
คนเลี้ยงยังไงก็สู้แม่ไม่ได้เพราะหนึ่งแม่เขามีนมธรรมชาติ
อืม
อืม
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงเราก็ต้องใช้นมชงเลี้ยงและอีกอันหนึ่ง ช้างอ่ะเวลาคนเลี้ยงอ่ะโอ้โหมันงานหนักงานหนัก
ครับ
เหมือนเลี้ยงลูกน้อยคนหนึ่งเลยแบบไปไหนไม่ได้เลยนะต้องเฝ้าอยู่
อ่าฮะ
อืม
เรียกว่ากลางคืนก็ต้องนอนเฝ้าอยู่ข้าง
เนี่ย แม้แต่ข้อข้างๆเราเนี่ยบางทีตอนช่วงคลอดแรกๆร้องแอะหนึ่งก็ต้องตื่นมาป้อนนมแล้ว
ๆใช่ ใช่อันนี้คือแม่เขาอยู่นะแล้วลองนึกถ้าแม่ไม่อยู่นี่คือคนเป็นเหมือนแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอย่างแม่เขาอยู่ยังยังแบ่งเบาภาระ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
คนเลี้ยงด้วยอันนี้แบบกลางคืนต้องลุกมาชงนมกันตลอดเลยนะก็น่าเห็นใจคนที่เลี้ยงลูกช้างน้อยนะครับ
ครับ ก็ต้องต้องให้กำลังใจเลยเนาะคุณหมอเนาะอย่างเงี้ยเพราะว่าดูแล้วนี่แทบจะไม่ค่อยได้ลาไม่ได้ไปไหนเลยนะถ้าว่าไปอ่ะ
ให้กำลังใจเลย ใช่ไม่ได้ลาไปไหนเลยคือบางทีเนี่ย แค่ไปทำธุระใกล้ๆอ่ะแม่ช้างไอ้ลูกช้างมองมาไม่เห็นนี่ร้องโวยวายแล้วนะไปไหนไปไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะไปไหนไม่ได้เลย
เออตามสัญชาตญาณเขาเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ ใช่ฮะใช่
ถ้าอย่างแม่อยู่เนี่ยคงวิ่งไปหาเลยเนี่ยอย่างรวดเร็ว
ใช่ฮะ ครับ
อ๋อ
มีมีถามถึงน้องมีนาด้วยคุณหมอ
อ๋อพอดีมีนะผมไม่ได้ไปเยี่ยมฮะ <laughs> ก็อยู่ไกลเหมือนกัน
คุณ อืมอืม
<laughs> อยู่ไกลอยู่ตรงกระบกคู่เลยฮะ
อ๋อ ครับ
อ่าแต่ตัวมีนาผมยังไม่เคยเห็นเลย
อืมอืม ยังยังไม่เคยไปเห็นตัวจริง
ยังไม่เคยไปเห็นตัวจริง
นะคะ ใครอยากให้คุณหมอไปบ้างคะ
<laughs>
ก็ปรบมือมานะคะ
ปรบมือแปะแปะ
<laughs> นะคะ แม่พุ่มพวงเป็นแม่ดีเด่นนะคะเป็นแม่รับหลายเชือกเลยใช่ไหม
ใช่ รู้สึกว่า คุณหมอคุณหมอคุณอาจารย์หมอคนนึงจะเคยบอกว่าเขามี
มีสัญชาตญาณ
ยีนมี มีมีฮอร์โมนอันนึงที่ว่ามีความเป็นแม่สูงอะฮอ
ใช่สัญชาตญาณ
ฮอฮอร์โมนอะไรนะคุณหมออันนั้นอะ
ผมผมไม่ทราบว่าเป็นเป็นในเชิงวิทยาศาสตร์มันน่าเป็นเรื่องของจิตใจด้วย
ครับ
เหมือนกับผู้หญิงบางคนที่รักเด็กอ่ะชอบชอบเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะมันจะมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อ
ใช
อย่างพุ่มพว่งเนี่ยมันเจอลูกช้างตัวไหนที่ใครไม่เลี้ยงมันรับเลี้ยงหมดทุกตัวเลยนะ
อ่า
นะตัวไหนที่ว่าไม่รับเนี่ยแม่พุ่มพวงรับแต่แม่ช้างบางตัวจะเลือกรับลูกที่ตัวเองพึงพอใจเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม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 
แต่
คือการการที่จะ
เออ หญิงถาอ่ะ
การที่จะเอ่อ รับเป็นลูกเนี่ยวิธีการคือยังไงคะ
อืม คืออย่างนี้ฮะ บางทีเนี่ย แรกๆเราต้องเอาแม่รับเข้าไปยืนก่อนเนาะ
อืม
ครับ
แล้วเราก็ต้องเอาลูกช้างที่กำพร้าเนี่ยไปเทียบใกล้ๆเพื่อดูว่าบางตัวมันไม่ชอบมันทำร้ายเลยนะ
อ่าฮะ
ครับ
อืม
มันเอางวงดึงหรือเตะหรืออะไรเลยอะ
อืมอืมอืม
ครับ
แต่ถ้าเราเทียบใกล้นะถ้าเกิดว่า แม่ช้างมันมีเซนส์น่ะมันจะรู้เลยมันจะแอะแอะงวงมา เป่ามาดูดมาคอเคลียร์มากอดแล้วก็
อืม
ครับ
พอเริ่มติดเนี่ย ตอนนี้แยกลูกไปไหนไม่ได้ละ
อ่า
อืม
มันจะไม่ยอมเลยนะแต่แรกๆก็คืออาจจะให้เห็นกันก่อนแล้วก็อาจจะต้องมีเหมือนกำแพงไม้หรือรั้วนิดนึงเวลาถ้าตัวไม่ชอบลูกสุ่มสี่สุ่มห้าเดินไปบางตัวมันเตะเลยนะ
อืมอืม
เตะแล้วงวงตีงวงตบเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืม
อืม
อย่างที่บอกก็ต้องจับดูแป๊บหนึ่งแต่ตัวที่ใช่นะมันจะมองแป๊บเดียวมันรู้เลยเซนส์มันใช่อ่ะแบบพุ่มพวงอ่ะมันเห็น น่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงแหละ
ครับ
มันจะอ้อแอะร้องแล้วก็วิ่งเข้าไปกอดเอางวงไปสัมผัสอะไรมันจะอ่านออกเราก็จะอ่านออก
ครับ
นะฮะ
อย่างอย่างของพุ่มพวงเนี่ยคุณหมอผมแอบผมแอบจำได้ว่ารู้สึกว่าเขาอาจจะชอบเลี้ยงลูกช้างแต่ว่าเขาจะเลี้ยงลูกเขาเองด้วยลำแข้งอย่างนี้คือยังไงครับ
ใช่ ใช่
เธอเธอเธอเป็นเหมือนมีนเกิร์ลในบาง
เลี้ยง
moment
รักลูกคนอื่นมากกว่าลูกตัวเองอาจจะคิดว่าลูกตัวเองเหมือนเหมือนของตายแล้วยังไงก็เป็นลูกฉันอะไร
อ๋อ
อืม
อะเหมือน เหมือนลูกเราชอบเถียงพ่อแม่แต่ไปอยู่กับผู้ใหญ่คนอื่นจะเรียบร้อยหวัดดีอะไรเงี้ยมันเหมือนว่าฉันไงฉันพ่อแม่ฉันก็รักฉันยังไงฉันก็รักพ่อแม่ฉันก็อาจจะมีดุตวาดบ้างอะไรเงี้ย
ครับ อ่าฮะ อ๋อ ครับ
อืม
อ่า
แต่จริงๆนะหญิงถาคือฟังจากพี่ควานเล่าคือตลกอ่ะคือกับน้องอารีนาใช่ไหมเพราะเป็นลูกเขาอ่ะกับน้องอารีนาเองเนี่ยจะแบบเหมือนเลี้ยงด้วยลำแข้งอ่ะ
อืมอืม อืม
แต่จะเชือกอื่นนี่ประคบประหงม
โจโจ้อ่ะแม่เขาแม่โจโจ้ชื่อพังแสบอ่ะ
ครับ
รู้เปล่าว่าแม่มันเตะลูกตลอดเลยนะเพราะว่าบางทีมันดูดนมมันก็ไปแกล้งกัดนมแม่แม่โมโหก็ยกแข้งอัดใส่
อืม
อ่า
เลี้ยงด้วยลำแข้งอะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ ก็เห็นบางทีเราคิดว่าเอ๊ะช้างมันทำร้ายกันอะไรไม่ใช่หรอกบางทีมันเหมือนแม่มันก็มีอารมณ์ดุลูกบ้างลงโทษลูกบ้างอะไรอะ
ครับ อ่า
เตะดังปาบปาบปาบอะไรเงี้ย
อันนี้
นี่อันนี้ดึงฟัง
ดึงเออ <laughs> ดึงฟังนะเพราะปลายอันนี้เลยเป็นที่มาที่แบบโจโจ้แข็งแรงหรือเปล่าครับคุณหมอ
โชโชแข็งแรงใช้เลี้ยงด้วยลำแข้ง
อ่า
โดนเลี้ยงด้วยเราแค่เอือ
คือเล่าเรื่องพุ่มพวงนิดนึงว่า
ครับ
ตอนตอนอะไรนะพังขอดตกลูกจำได้ไหมพังขอดตกลูก เอไอ
อ่า
อ่ะ
น้อง เอ ไอ น้อง เอ ไอ
เออ รู้สึกว่าตอนนั้นพุ่มพวงมาเป็นแม่รับด้วยเพราะว่าพังขอดมันประวัติมันเคยฆ่าลูกตายเพราะมันท้องแรก
ครับ
พอมันท้องที่สอง เอ ไอ มันก็ ก็เหมือนจะกระทืบลูกอีกเห็นว่าพอเอาแม่พุ่มพวงมารับปุ๊บมันรู้ว่าเนี่ยพังขอดอะชอบทำร้ายลูกมันกันพังขอดออกไปเลยนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วมันก็คว้าไอ้ เอ ไอ มาเลี้ยงแบบอยู่ใต้เต้านม
อ่า
ใช่ใช่ตำนานที่กระชากโซ่ขาด
พุ่มพวงนะ
ใช่พุ่มพวงใช่แล้วก็กระชากโซ่ขาดและ
ไหมครับคุณหมอ อ่า กระชากโซ่ขาดเลยนะหญิงถาอันเนี้ย
และทีเนี้ย และทีเนี้ยพอ เว้นจากนั้นสักสองสามวันเนี่ย เหมือน จะพยายามเอาพังคอร์ดมาเอาคืนอ่ะคือเหมือนจะเอาลูก
ครับ
เอ ไอ กลับคืนปรากฏว่า
ขอจะเอาคืน
พุ่มพวงไม่ยอมเลย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
จะขอเลี้ยงเป็นลูกจริงๆ ก็คือไม่ยอมแหละไม่ยอมให้แม่จริงเลี้ยงเพราะว่าเขาอาจจะรู้ว่าพังคอร์ดเนี่ยสัญชาตญาณเลี้ยงลูกอาจจะไม่เป็นเพราะเคยฆ่าลูกตัวแรกด้วย
อืมอืมอืม
อ่า
ก็คือ แม่ช้างเขารู้กันเองอยู่แล้วด้วยในสัญชาตญาณ
เหมือนเขารู้โดยเซนส์อ่ะเขาก็สุดท้ายเขาก็เลี้ยงจน
อ่าเขาอ่า
เพราะเพราะสองเชือกนี้เขาก็สนิทกันด้วยนะครับ
เอ ไอโต
อ่า
ใช่
เนาะ
อ่าอ่า
สนิทกันด้วย
สนิทกันมากที่สุดเลยในศูนย์นะสองเชือกเนี้ย
ใช่ อืม
ก็คือ เอ ไอ เนี่ยเป็นลูกของพังคอร์ด
ใช่
ใช่แต่พังคอร์ดไม่เลี้ยง
แต่พังคอร์ดคือมัน ไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยงทำร้ายลูก
ทำร้ายลูก
อืม
แม่พวงเห็นก็เลย
คว้าเลยคว้ามาด้วย
กระชากโซ่ขาด
กระชากโซ่ขาด
ใช่
ไปเอา เอ ไอ มาเลี้ยงแล้วตอนหลังพังคอร์ดจะขอคืน
ใช่
ไม่คืนไม่คืน
พุ่มพวงไม่ยอมคืนนะฮะ
<laughs> ใช่
<laughs> เรื่อง
เป็น
เหมือน
กระชากนะ
ตำนานเลยนะ
ใช่คือคือคือโดยปกติถ้าของเรานี่เราเราจะให้ช้างที่เป็นเพื่อนกันมาผูกมัดอยู่ใกล้ๆใช่
อ่าใช่
อืมอืมอืม
ไหมครับคุณหมอเนาะอ่า
ใช่ใช่ แต่ถ้าอย่างปางบุญเนี่ย
ครับ
มันจะกินนมได้สองตัวเลยแม่จริงด้วยแม่รับด้วยแม่มันก็จะสลับสลับกันไป
อ่า
คือตำนานพระพุ่มพวงกระชากโซ่ขาดเนี่ยจำได้คือวันที่คลอดอันนี้วันที่คลอดเพราะ
ครับ
อืมอืม
ว่า บังเอิญวันที่ตกลูกพอดีอะพุ่มพวงมัดแล้วมันโซ่มันตึงไง
ครับ
แล้วมันเห็นว่าเอ๊ะตกมานี่กลัวพังขอดทำร้ายกระชากโซ่ขาดแล้วเข้าไปกันพังขอดออกแล้วก็คว้าเอา เอาเอาลูก แอ เอ ไอ เนี่ยมาเลี้ยงแทนดูแลแทน
อ่าเนี่ยความรักของแม่
นะ ความรักของแม่
แล้วอย่างเนี้ยค่ะคุณหมอ
ตำนานเรื่องนี้ตำนาน
ตอนนี้ทางพัทละพัทละฟาร์มเนี่ยเขายินดียินดีที่จะรับ
ตอนนี้ตอนนี้ผมยังไม่กล้าพูดอะไรมากเดี๋ยวให้เจ้า
อ๋อ
ใช่
ตัวเขาพูดดีกว่าเพราะว่าเราแค่ไลน์คุยกันแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อโอเค
อืมอืมอืม
มีรู้รายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ดี
โอเคได้ ก็ยังไม่ confirm แล้วกันนะคะเดี๋ยว
ให้ อ่าไม่ confirm
ใช่
ถ้าได้
ให้ให้
ใช่
ให้เจ้าภาพเขาเป็นคนพูดเองดีกว่าแล้วก็กรมอุดเขาเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้ด้วย
อืม
ครับ
เนาะแต่ถ้ามีแม่รับนี่จะดีมากเลย ร่างกายก็จะแข็งแรงเพราะว่าเห็นมาอย่างเนี่ยพอพอคุณหมอมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็โอ้ลืมไปเลยว่ามีเรื่องนี้เพราะเมื่อก่อนเคยเคยเล่าให้กับนักท่องเที่ยวที่เขามาฝึกเป็นควาน
อืม
อืม
ช้างฟังว่า
อืม
บุคลิกของช้างที่คุณจะไปอยู่ด้วยเนี่ยเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะอะไรเงี้ยเราก็
อืม อืมอืม
นี่ไงเออ
จะจะเล่าให้เขาฟังก่อน
คุณเกรซคุณเกรซบอกว่าฉันเลี้ยงมาจะมาแย่งมีตบ
<laughs>
<laughs> นะ
อารมณ์ประมาณนั้นครับคุณเกรซดูแล้วอะแต่แต่แต่อย่างที่คุณหมอเล่าให้ฟังเมื่อกี้ตอนที่ผมเคยแอบไปดูที่ปางบุญนะครับ
อ่า อ่า
มันจะมีจังหวะหนึ่งที่จะมีช้างชื่อวังทองเนาะ
อ่า
แต่ในกลุ่มน่ะเขาไม่มีลูกอยู่ด้วยเพราะลูกเขาเป็นเพศผู้ทั้งหมดแล้วเขาถูกแยกถูกแยกออกมาเลยทำให้เขาว่าเป็นเหมือนผู้หญิงเดียวที่ที่ไม่ได้แบบมีมีมีลูกอยู่ข้างใน
อืม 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 มีลูก อ่า
ทีนี้มันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบเหมือนเขาพยายามเรียกแทนทองนะครับ
อืม
ให้มาอยู่ด้วย
อืม
แล้วก็กันออกจากแม่เขาถ้าในกลุ่มกันเองเนี่ย
อืม
จะมีกรณีแบบนี้เนี่ยจะเหมือนกับคล้ายๆที่พุ่มพวงทำกับขอดไหมครับจะคล้ายกันไหมครับเนี่ย
อ่า แต่แต่ตัวนั้นคือไม่เคยมีลูกมาก่อนใช่ไหมฮะตัวที่บอก
มี ตัวตัวที่บอกเนี่ยมีสองสองตัวแล้วมีชื่อน้องทองคำกับน้องบูทู
อ๋อ อ๋อถ้ามีลูกแล้วเนี่ยเขาจะมีสัญชาตญาณของความเป็นแม่อยู่แล้ว อ่าแล้วก็อย่างที่บอกว่าชอบหรือไม่ชอบถ้าชอบก็
อ๋อ
อาจจะอยากรับมาดูแลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่บางตัวแม่เขาก็ห่วงอยู่แต่บางตัวเนี่ยเขาเขาเหมือนเขาเขาดูเขาเข้าแม่ได้ทั้งสองแม่เลยทั้งแม่รับแม่จริงอะไรเงี้ยจะไม่เหมือนกรณีพุ่มพวงที่ว่า
<laughs>
ไม่ให้ตัวอื่นมาดูอีกแล้วอะไรเงี้ยจะขอดูตัวเดียวถึงจะเป็นแม่รับ
ครับ พุ่มพวงนี่คือห่วงไว้เลยเนาะ
ห่วงเลยห่วงเลยฮะ
อ๋อ
คืออย่างนี้ฮะเรื่องแม่รับเนี่ย จะเล่าให้ฟังเรื่องกรณีเคสชบาแก้วที่ภูวัวเหมือนกันทึ่งล้มไปแล้วเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เขาเขาก็หาแม่รับได้เหมือนกันนะฮะแม่รับนั่นน่ะมีลูกน้อยแต่ปรากฏว่าพอเอาชบาแก้วไปอ่ะเขาก็ให้กินนมเฉยๆแต่ไม่ได้ติดแบบผูกพันหรือจะเอามาเป็นลูก
ครับ ครับ อ๋อ
เข้าใจไหม ยอมให้กินนมเสร็จแล้วก็ถึงเวลาก็แยกออกไปอยู่อยู่ตัวเดียวถึงเวลาควานอยากให้กินนมก็เอามากินนมเฉยๆจะไม่ได้รู้สึกว่าติดหรือผูกพันหรือหวง
ครับ อ่า
อ่าแบบนั้นก็มีนะฮะแบบนั้นก็มี
อืมอืม
โอ
คือเพราะว่าอาจจะว่าหนึ่งเขาเลี้ยงลูกเขาอยู่แล้วด้วย
้ ครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้แบบเสน่หากับลูกตัวอื่นแต่อย่างพุ่มพวง เคยมีกรณีหนึ่งเหมือนเลี้ยงสองตัวก็มี <laughs> จำได้ไหมมันชื่อไข่หวาน
<laughs>
เลี้ยงทีเดียวสองตัวเลย
ตัวหนึ่งกับ เหมือนว่าถ้ามีลูกตัวอื่นมาเขาก็อยากจะเลี้ยงอีกแต่
อ่า
อ่
ว่า
อื
า
มันแม่มันจะโทรมนะฮะ
มนะ
อ่าใช่
เป็นคุณแม่ที่แบบว่าโอบอ้อมอารีมาก
อบอ้อมอารี จิตใจดีผ่องแผ้วนพคุณมากเลยคุณแม่
<laughs>
<laughs> จริง
อ่าน
อืม
รู้เวลากลับบ้าน
ๆรู้เวลาเรียกคุณ
ได้เวลากลับบ้าน
ต้องหยอด
หมอ
ห้านาที
ตาก่อนก็ หยอดตาก่อนใครนี่ใครมาหยอดหมอหยอดอ่ะ
อ๋อ วันนี้คุณหมอยอดมาหรือเปล่า
อืม
วันนี้คุณหมอยอดมาหยอดต
มา
ยอด
า
เราต้องดูดีๆนะเพราะเมื่อสักครู่นี้เราก็จำชื่อคุณหมอไปผิดไปแล้วเนี่ย
อืม
เพราะอยู่ไกล
ใบตองเป็นแม่รับได้ไหมคะ
ยังไม่เคยลองนะฮะ
อืม
คือช้างที่มีลูกทุกตัวเนี่ยอย่างเราก็บอกไม่ได้ว่ามันเจอลูกตัวอื่นจะยอมเป็นแม่รับไหมอย่างเหมือนที่บอกอะตอนวนาไอ้ตัวหนึ่งชื่ออะไรนะที่เคยมีลูกแล้ว
ครับ
เราเอาช้างไข่หวานมาแล้วมันไม่รับเลยสามตัว
อืม
สามตัวนั้นก็เคยมีลูกหมดแล้วแต่ก็ไม่รับสักตัว
ตอนไข่หวานเนาะ
ครับ
ใช่จะมารับตัวตัวที่สี่คือพุ่มพวง
อืม
เนาะตอนนั้นจำจำจำได้อยู่ที่ว่าให้เลือกปุ๊บเชือกนี้ไม่เอาเชือกนี้เด็ก
อืม อืม อืม
เอาแต่แม่ไม่เอาอะไรเงี้ยแบบเพราะเพราะจะมีบางกรณีที่เด็กก็ไม่อยู่ด้วยนะ
อืมใช่ เด็กอ่า
อืมอืมอืม
ก็ไม่อยู่กับช้างแม่
บางตัวคือแม่อยากรับแต่ลูกก็ไม่เอาอะไรเงี้ย <laughs> มันซับซ้อนนะมันต้อง
อ่านะนะ <laughs> มันซับซ้อนเหมือนกันเนาะคุณหมอเนาะ เออ
เขาเรียกอะไรเหมือนถูกโฉลกกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะยอมรับซึ่งกันและกัน
ครับ อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
อ่ะ ยุง
ออปนี่คือศูนย์ที่ลำปางหรือว่าผาเมืองอันนี้คือที่ลำปางนะครับ
ที่ลำปาง
นะ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยแต่เราอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เนาะ
อปคืออ่าใช่อปคือองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ค่ะส่วนศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราเนี่ยเป็นสำนักหนึ่งขององค์การอุตสาหกรรมป่า
ครับ
อ่า
ไม้ชื่อเต็มๆของเราคือ สำนักสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์นะคะ
อ่า ชื่อใจยาวๆนะครับโอ้ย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 
อ่าชื่อจะยาวๆหน่อย นะฮะจริงๆยาวกว่านี้อีกนะเออ
ใช่ใช่ใช่
เอายาวๆเลยไหมเป็นชื่อที่ยกวิทยาฐานะแล้ว
นี่อปมีหลายที่นะคะนี
ใช่อ๋อปอมีหลายที่ที่ดังๆของเราก็นี่นี่เคยไปกันไหมเอ่ย
่ คุณหมูดาวบอก ศูนย์ช้างนี่เองเอาไม่ใช่เหรอ
สวนป่าไม่สวนป่าสวนป่าดอยบ่อหลวง
อ่าฮะ
ต้องจองกันข้ามปีขนาดพนักงานยังไม่ได้เลยนะคะหลายคนบอกบอกว่าฝากพนักงานจองให้หน่อยได้ไหม
อ่า
ไม่ได้เลยค่ะขนาดพนักงานยังจองไม่ได้เลยใครรู้จักสวนป่าดอยบ่อหลวงเนี่ย สวยมากนะ
อ่า
ยังไม่เคยไปเลยเคยไปไหมอ่ะ
ไม่เคยไป
อืม
ก็คือถ้าก็คือถ้าจองก็คือจองช่วงเดือนธันวาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ในระหว่างปีนี่คือจองไม่ได้
ไม่ว่าจะจองกันเขาจองกันข้ามปีเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันเยอะมากไงคือแบบโทรศัพท์บางคนโทรเข้าเป็นหกร้อยพันหกร้อย
เพื่อที่จะ booking ห้อง
ใช่เขาบอกกันมาเลยว่าแบบเนี่ยโทรไปหกร้อยกว่าสายบางคนโทรเป็นพันสายอะไรเงี้ยเออ
อืม โอ้โห
คือแบบแย่งกันมาก
เราเราได้ยินชื่อบ่อยแต่ว่ายังยังยังไม่มีโอกาสได้ไป
อืม แต่ถ้าไม่อ่ายังไงเนี่ยของเราก็มีที่พัก
ครับ
นะฮะถ้าไม่ได้ไปพักดอยบ่อหลวงก็มาพักกับ ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราได้มาเยี่ยมหาน้องทุเอาน้องทุว่ะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> มาเยี่ยมหาพ่อพลายด้วยนะคะแล้วก็น้องๆเชือกอื่นๆด้วยนะคะอ่าคุณหมอยอดมา
อ่า วันนี้คุณหมอมาหยอดตานะครับ
หยอดตานะคะ คุณหมอยอดมาหยอดตานะคะ ยังมาหยอด
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เหมือนไก่ไข่ไข่ไก่อะไรนะไข่ขายไข่ไก่อ่ะ
อืม พี่สักกะแปพอกันนี่ ฮะ
สวนป่าดอยบ่อหลวงนั่นไง
เคยดูรีวิวสวยมากใช่ค่ะสวยมากหญิงยังอยากไปเลยแต่หญิงจองไม่ได้ตอนเนี้ย
อ่า เราก็ต้องพยายามโทรโทรเข้าไปเรื่อยๆเนาะ
อืม ขนาดใช้วิชามารหลายอย่างเลยนะ รู้จักถึงผอสำนักยังไม่ได้เลยอะเออ
โอ้โห
ขนาดรู้จักถึงผอสำนักยังไม่ได้เลยนะคะ เขาไม่ให้ค่ะ เขาให้แบบไม่มีสิทธิ์ใดๆค่ะ ไม่มีสิทธิ์ทุกคนเท่าเทียมกัน
อ่าอันนี้แสดงว่าเขาเรียกอะไรนักท่องเที่ยวเขาบุ๊กไว้เยอะเป็นที่สนใจ่เยอะเนาะ
อืม คิด ใช ใช่เขาบอกเลยนะว่าแบบ จะ ผู้รากมากดีมาก็ไม่ได้ค่ะอย่างเงี้ยคือแบบตามคิวอย่างนี้เลยอืมเลิศไหม
อ่าตามคิว งั้นเราก็ต้องไปต่อคิวเขาสิเนี่ยเนาะอ่าไปต่อคิวคุณเขา
ใช่เราก็ต้องไปต่อคิวใช่เราก็ไปต่อคิวเขาไงเออก็ถึงบอกไงว่าพนักงานจองยากได้บางคนยังฝากถามว่าเออจองให้หน่อยได้ไหมบอกโอ้ไม่รับปากนะเพราะว่า ขนาดพนักงานจองไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ยังเรายังไม่ได้เคยไปเลยอย่างเงี้ยเนาะ
ยังไม่เคยไปอีกด้วยซ้ำอืมเราอยากไปใจจะขาดยังแบบหา
เออ
มีเวลาแล้วแต่ก็ยังแบบไม่ได้ไปอย่างเงี้ย
อ่าฮะ นี่ได้มาพักช่วงที่เปิดแรกๆค่ะสวยมากนะ
อ๋ออิจฉาจังเลยอ่ะช่วงแรกๆที่ยังไม่ยังไม่บูมอะเนาะแต่หลังๆพอแบบมี
ใช่ใช่
เอ่อ พวกยูทูบเบอร์อะไรเงี้ย TikToker เข้าแล้วแบบโอ้โห
อ่า
ดังเลยอ่ะไปแล้วกลับบ้านค่ะ
ดังเนาะ เน่เตรียมกลับบ้าน
นั่น กลับบ้านแล้วนะคะเราจะส่งทุกกลับบ้านกันนะคะ
ด้านหลังก็ยุบลงเยอะแล้วนะครับสำหรับที่
อือหือ
เอฟ ซี ที่ถามถามเมื่อตอนแรกว่าแผลฝีเป็นอย่างไรบ้างเนาะ
อือหือ
เนี่ยดูเนียน
เนียนขึ้นเยอะ
เนียนขึ้นเนาะคุณหมอเนาะนวลตานะครับเนี่ย
อืมเนียนเยอะ ถ้าสมมุติว่าฝีหายแล้วขากลับมางอได้ผมว่ามูทูกลับมา
ค่ะ
perfect ได้อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะตอนนั้นเราก็ห่วงว่า
อ่า
เหมือนเขาเป็นหลายอย่างเขาจะกลับมาเหมือนว่ามามีสง่าราศีมีความเท่ความหล่อแบบสมบูรณ์แบบเลย
ครับ ตอนนี้พุงพุงเขาไม่ธรรมดาเลยนะคุณหมอ
ก็ช่างเมื่อวานเท่าไหร่สามพันช่างเมื่อวานอ่ะสามพันเก้าร้อยเมื่อวานจะไปที่ช่างอ่ะ
ยิ่งทาเยอะมาก อ่าฮะ
ช่างน้ำหนักสามพันเก้าร้อยสิบ
อ่า
เลขที่ออกนะคะเก้าสามเก้า
สามเก้า
เก้า
หนึ่งศูนย์นะคะ
อ่าหนึ่งศูนย์
เลขที่ออกนะคะสามเก้าหนึ่งศูนย์โอเคค่ะตอนนี้สี่โมงเย็นพอดีเลยนะคะศักดิ์สุรินทร์กลับขึ้นหอนอนแล้วนะคะ
ครับ ใช่ครับกลับแหล่งแล้วกลับแหล่งแล้ว
ค่ะต้องขอบคุณนะคะทุกๆท่านนะคะที่ติดตามกันนะคะตั้งแต่ไลฟ์ของหญิงแล้วนะคะจน
ใช่ตั้งแต่ฝนตกจนฝนหยุดเนี่ยตอนนี้
สู้ตายกันมากเลยจนใช่ตั้งแต่ฝนตกจนฝนหยุดนะคะ
<laughs> ครับ
ตอนนี้ สองพันสี่ร้อย ท่านนะคะก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ
ใช่ใช่
วันนี้คุณหมอก็มาช่วงท้ายๆมาให้ความรู้ด้วยนะคะ
ใช่ก็ได้ได้ได้มาฟังตำนานนะอ่
อืมอืมอืม
นะ
าของแม่ช้างเป็นฮีโรอีนได้เลยนะเนี่ยไปช่วยลูกช้าง
ใช่ ตำนานกระชากโซ่ขาด
กระชากโซ่ขาด
ใช่
โอ้โหกระชากอย่างใดก่อนเนาะโซ่ปุด
ดึงอ่ะอ่าแรงแรงเยอะไงแรงเยอะ
นะคะ อ่ะขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะทุกการติดตามทุกการแชร์นะคะแล้วก็
ครับ แล้วก็ที่ส่งดาวมาให้เราด้วย
ใช่ขอบคุณดาวที่ส่งมาขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ
นะ ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะ มีผู้สนับสนุนรองใจดีไหมเอ่ย
มีหรือเปล่า
อ่านะคะ เป็นแป้งธนาคารนะคะ แป้งธนาคารนะคะ
ทาแล้วเป็นยังไงนะ
ทาแล้วก็สิวหายค่ะ แต่กลายเป็นผื่นค่ะ
สิวหาย
ขอเป็นสิวดีกว่า
ใคร เอ่อใครอยากจะใช้ก็ติดต่อไปนะคะ เป็นแป้งธนาคารนะคะ
มันไม่มีตัวเลือกอื่นเลยเหรอ
ใช้ดีค่ะ ใช้แล้วสิวหายนะคะ แต่กลายเป็นผื่นนะคะ
ผื่น
โอเคค่ะ สี่โมงสองนาทีแล้วนะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณนะคะ ที่คนขอบคุณขอบคุณช่างภาพตากล้องเขาก็ขอบคุณนะคะ
ใช่
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในวันพฤหัสนะคะ คุณหมอมาอีกนะคะวันพฤหัส
ครับ จะพยายามถ้าไม่ติดอะไรฮะ
ครับ
นะคะ
โอ
ก็
เพราะเอฟ
เค
ซี ก็ถามหาเยอะเวลาหายไปไปแอบอ่านคอมเมนต์เขาถามว่าจะติดต่อหมอต๋องได้ทางไหนปกติผมก็ไม่ค่อยเล่น
ค่ะ
TikTok Reel อะไรก็ไม่เล่นนานๆก็โพสต์ที
<laughs> ครับ
ก็ <laughs> ก็เลยไม่รู้สงสัยต้องไปหัดเล่น TikTok อะไรเหมือนหญิงถาแล้วจะได้ขึ้น
ครับ
นะนะคะ
คลิปอะไรบ่อย
คุณหมอจะเต้นคุณหมอจะเล่น TikTok แล้วนะ
ใช่ <laughs>
นะฮะ คุณหมอจะเล่น
เตรียมหาดูได้เลย
เตรียมหาดูได้เลยนะ คุณหมอจะทำคอนเทนต์อะไรเอ่ย
<laughs> ใช่ใช่
นะฮะ ต้องไปรอดูกันนะคะ
เนาะ
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพบกับการไลฟ์พลายศักดิ์สุรินทร์ได้นะคะ อีกทีในวัน
พฤหัส
พฤหัสนะคะ แล้วก็วันเสาร์ซึ่งจะเป็นไลฟ์แต่ภาพนะคะ
ครับ
แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม
ในในในส่วนของเอ่อ Daily Life นะคะเก้าโมงเช้าถึงสิบโมงเนาะแต่วันนี้ต้องขออภัยด้วยพอดีว่าเป็นคิวน้องเดีย
ครับ สิบโมง
แต่น้องเดียเนี่ยติดราชการนะคะไปกรุงเทพ
ครับ มีธุระกันหมดเลยช่วงนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับนะ
ใช่แล้วก็ทางทีม แอดมินทาง staff ก็ติดภารกิจกันด้วยนะคะต้องขอโทษทุกท่านที่ที่ที่เฝ้ารอเฝ้าติดตาม
ครับ
แล้วก็มี
อือฮึ
โทรศัพท์เข้ามาถาม inbox มาสอบถามนะคะ
ครับ
ก็คือทุกท่านรอที่จะชมเนาะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวยังไง
วันพรุ่งนี้มีแน่นอนพรุ่งนี้ Daily Life ของน้องเฟิร์นเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องเฟิร์น
ๆเอ๊ะเดี๋ยว ถามอีกนิดนึงที่ว่าวันที่สองมีดนตรียังมีอยู่ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะพรุ่งอ่าวันที่สอง
วันวันพฤหัสใช่ไหมกี่กี่โมง
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ
สิบโมงถึงสิบโมง
สิบโมงอ๋อ
ถึงสิบโมง
ครึ่ง
สิบโมง
ครึ่ง
ค่ะ
ครึ่งอ๋อ
นะคะ เป็นดนตรีออเคสตรานะคะ มาเล่นให้กับน้องช้าง
ช้างอ่า
อ่า
ฟังอ่านี่วันพฤหัสนี้นะคะ เดี๋ยวกำนันไลฟ์สดเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
อ่าเดี๋ยวกำนัน
จะมีไลฟ์ตอนเล่น
ไลฟ์สด
มี
ดนตรีด้วยใช่ไหม
มีมีมีค่ะ
ครับ
แล้วก็รอบปกติก็มีสามอะไรสามโมงมีไหมเหมือนเดิม
มีมี มีมีมีรอบเดียว เล่นดนตรีรอบเดียว
อ๋ออ๋อจะเป็นรถเล่นดนตรีรอบเดียวตอน
ใช่เล่นดนตรีรอบสิบโมงถึงสิบโมงครึ่งแล้วก็มีไลฟ์ให้ดูด้วย
สิบโมง โอเค ให้ดูด้วย
ครับ
นะคะสำหรับ
อ๋อ
นะ
ท่านที่ไม่ได้มาชมแบบเต็มๆไม่มีแล้ว
แต่แต่ตอนเย็นก็จะไม่มีแล้ววันโอเค
ตอนเย็นไม่มีครับ
ค่ะมีรอบเดียวเพราะว่า
โอเค
เขาอยู่ครึ่งวัน
โอเคได้งั้นก็มาฟัง
นะคะ
ต้องเดินสายเนาะไปหลายที่ด้วย
ดนตรี
ค่ะขอบคุณนะคะ พูดอ่ะว่าหลายใหญ่ห้างนะคะ
<laughs>
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่
ครับผม สวัสดีครับลาก่อนนะค
สวัสดีทุกท่าน
ะ
รับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ